สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่องเพจอาทิตย์ซาวด์ชลบุรีนะครับ วันนี้จะพามาดูวิจัยตู้เอกซาวนะครับ มาดูทั้งข้อดีและข้อเสียของเขา ระหว่างที่ตู้ฝาบนแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ในเทอร์โบนะครับ ที่จะใช้เป็นตู้ฝาบนแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น บี วี บางรุ่นก็จะอยู่ฝาหลังอย่างนี้นะครับ เหมือนตู้ช้างน็อตนี้จะอยู่ด้านหลังนะครับ จะมีหลายสูตรนะครับนี่ส่วนใหญ่เทอร์โบตัวนี้ก็จะอยู่ฝาบนนะครับ นะครับ ถ้าฝาบนก็คือเรื่องเสียงเนี่ยปริมาตรมันก็จะ ได้ดีกว่านะครับ แต่ข้อเสียคือเวลาน้ำเข้านะครับทุกคน จะไหลเข้าตามร่องนี้แล้วมาโดนดอกนะครับทำให้ดอกอาจจะ สึก หรือเสื่อมสภาพ ก่อนเวลานะครับ ฉะนั้นต้องยิงกาวยิงซิลิโคนให้ดี แต่ถ้าไม่โดนฝนก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าไม่โดนฝนก็ไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้ ด้านหน้าของเขาก็จะเป็นเอกลักษณ์นะครับ เอกซาวด์ชัยภูมิแบบนี้จะมีโลโก้สวยงามเด่นแบบนี้เลยนะครับ จะเป็นตะแกรงตัดนะครับ ตัวนี้เป็นตะแกรงฉีก นะครับ ลายข้าวหลามตัดนะครับผม ไม่มีหูยกนะครับ ตู้เอกซาวรุ่นนี้ไม่แน่ใจว่าเขามีหลายสเปคหรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่ๆคือ อ่ารุ่นใหม่ๆนี้จะมีหูยกนะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเทอร์โบหน้าตัดนะครับของเอกซาวนะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นเพจสเปคคอนเดียวแบบนี้นะครับ ไม่มีเพจนะครับ เป็นสเปคคอนแบบนี้เลย ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆปัจจุบันก็น่าจะมีเพจนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นแรกๆของเอกซาวนะครับ มาดูด้านในกันนะครับ ด้านในก็ปริมาตรก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับแต่ตัวนี้เขาจะฟาดนะครับ ลง ลงมุมนี้เลยนะครับ จะมาฟาดโดนอกไก่ตัวนี้ก็ ทำให้ลมนะครับ พุ่งออกไปด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะให้เสียงแนว ลูกใหญ่ๆนะครับ ตู้เทอร์โบเนี่ยจะออกแนว เสียงใหญ่ๆจุกๆหนักแน่นนะครับ ทางนี้ก็อยู่ที่ การตัดความถี่และก็ดอกนั้นๆด้วยนะครับ อยู่ที่คนทำอยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลนะ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตพี่เอกนะครับ มารีวิวตู้ จากค่ายเอกซาวชัยภูมินะครับ ตัวนี้เป็นตู้ลูกค้า นะครับนำมาขายที่ร้าน ทางผมก็รับซื้อไว้พร้อมดอกตัวนี้นะครับ ก็เลย มา รีวิวให้ทุกท่านได้ดูนะครับเผื่อที่จะ เป็นการประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อตู้แต่ละสูตรแต่ละแบรนด์นะครับ อีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจจากเอกซาวนะครับ อยู่จังหวัดชัยภูมินะ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเทอร์โบจากค่าย เอ็ม ที นะครับ ตัวนี้ก็มีมาตินด้วยนะครับทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็น บี วี จากช่างน็อตนะครับ ส่วนตู้เบสที่ผมใช้ก็จะเป็น พี เอ็น บุรีรัมย์นะครับผม โอเคครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอาทิตย์ซาวไว้ด้วยนะครับ มีคลิปดีๆในระบบเสียง จะมารีวิวให้ทุกท่านได้ดูอย่างแน่นอนนะครับ เพื่อเป็นความรู้ กับทีมเครื่องเสียงสำหรับคนที่ชอบเครื่องเสียง นะครับ ทั้งกลางแจ้งทั้ง รถยนต์นะครับ ก็จะได้เป็นความรู้ด้วยกันนะครับ ส่วนตัวนี้ ครับก็จะเป็น ดอกที่เขาแถมมากับตู้นะครับ ก็ถือว่าเป็นดอกโครงปั๊มนะ ถ้าตู้ดีเขาก็ไม่ค่อยเลือกดอกนะครับ ใส่ดอกไหนก็ออกเสียงดีนะครับ ตู้นี้ก็เช่นเดียวกันนะครับทุกคน โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอาทิตย์ซาวชลบุรีไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ